ทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ทั้งสหรัฐอเมริกาเข้มข้นมากค่ะในการที่จะจัดการสแกมเมอร์นะคะกับทางกัมพูชานะคะ ในส่วนของรัฐบาลไทยเองเนี่ยก็ยังดูเงียบๆอยู่นะคะจนกระทั่งมีคนถามหาว่าคุณอนุทินเนี่ยหายไปไหน
ถ้าเผื่อผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็จะจัดประชุมระหว่างประเทศทันทีเลยที่กรุงเทพเชิญทั้งรัฐบาลเกาหลีรัฐบาลสหรัฐและทุกๆรัฐบาล 20 กว่าประเทศเพื่อจะร่วมกันขจัด scam center ให้หมดไปจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ถ้าไม่ทำเนี่ยเราเสียโอกาสอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ควรจะเป็นรัฐบาลอีกต่อไปคุณต้องตั้งหลักซะก่อนว่าไอ้ตัวปัญหาไอ้ตัวศัตรูของไทยเนี่ยไม่ใช่ชาวกัมพูชาจุดเริ่มต้นของปัญหาคือใครครับ
หมายถึงคุณเซนหรือเปล่าคะ
แล้วคุณเซนเขาเป็นเพื่อนรักกับใครก่อนหน้านั้น
หมายถึงคุณทักษิณหรือเปล่าคะ
เปิดเราพูดกันเหตุกับผลกับคุณเซนเขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเราก็ต้องใช้ภาษาสัตว์อะหมัดต่อหมัดนะ
เราจะมาคุยนะคะกับท่านกษิต ภิรมย์ค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านคะในส่วนของเรื่องของสแกมเมอร์เนาะทั้งสหรัฐขยับทั้งเกาหลีใต้ทำท่าพร้อมบุกเลยเนี่ยแล้วไทยควรจะวางท่าทีในเรื่องนี้ยังไงคะ
ถ้าเผื่อผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะอนุทินเนี่ยผมก็จะจัดประชุมระหว่างประเทศทันทีเลยที่กรุงเทพ โดยที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ และเราก็เชิญทั้งรัฐบาลเกาหลี รัฐบาลสหรัฐและทุกๆรัฐบาลที่คนของเขาถูกหลอก ไปอยู่ที่ scam center ทั้งหลายเขาเข้าใจว่ามี 20 กว่าประเทศด้วยกัน นะฮะทั้งหมดเลยจะเป็นทางฝากพม่าหรือจะเป็นทางภาคกัมพูชา เราก็ต้องเชิญมาประชุมเพื่อเราจะได้เป็นแกนกลางแล้วก็กระชับความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยที่เราจะเชิญองค์หน่วยงานของสหประชาชาติเข้ามาร่วมด้วย เพื่อจะร่วมกันในการที่จะขจัด scam center ให้หมดไปจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเราก็ต้องร่วมกันในการที่จะบีบคั้นรัฐบาลฮุนเซนฮุนมาเน็ต ให้ความร่วมมือแล้วก็เปิดทางให้ อะไรฮะหน่วยต่างประเทศทั้งหลายอาจจะเรียกเป็นว่ากองกำลังสันติภาพเพื่อปราบ scam center ก็ได้ เข้าไปปฏิบัติการกวาดล้าง โจรต่างๆทั้งหมดแล้วก็เอาคนที่ถูกคุมขังเยี่ยงทาสเนี่ยออกมาจากสถานที่ scam center ทั้งหมด รัฐบาลไทยต้องเป็นเจ้าภาพครับ
เป็นโอกาสที่เราควรจะแสดงบทบาทนี้เลยใช่ไหมคะ
มันก็ไม่ใช่เป็นแค่โอกาสนะครับผมคิดว่าเป็นภาระหน้าที่ แล้วเป็นการแสดงซึ่งวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นการแสดงว่าโดยตลอดมาเป็นหลายหลายร้อยปีเนี่ย เรามีบทบาททางการทูต แล้วเราก็เป็นอะไรประเทศแกนนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วประเด็นปัญหามันก็จุดเริ่มต้นนี้ที่จริงแล้วเกิดที่ประเทศไทย เพราะว่าชาวต่างประเทศเข้ามาลงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ถูกหลอกเข้าไปอยู่ที่พม่าและที่กัมพูชา เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเป็นต้นเหตุด้วย และเมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องคึกคักกว่านี้แล้วก็รัฐบาลอนุทินก็ดูค่อนข้างจะมั่นคง แล้วก็มีเวลาก็ควรจะทำเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เราก็มิตรอย่างน้อยเราได้2มิตรประเทศคือเกาหลีใต้สหรัฐ นอกจากนั้นแล้วมาเลเซียประธานอาเซียนเขาก็คงจะพร้อมที่จะเข้ามาร่วมมืออย่างแข็งขัน
ถ้าไม่ทำเนี่ยเราเสียโอกาสอะไรหรือเปล่า
ถ้าว่าไม่ทำก็ไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ควรจะเป็นรัฐบาลอีกต่อไป อยู่ไปเสียข้าวสุกเสียเงินเดือนภาษีไม่ได้ต้องทำครับ
แต่ตอนนี้รัฐบาลก็ยังดูเงียบๆอยู่มีนักข่าวไปถามก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจน
ก็นี่เมื่อกี้คุณให้สัมภาษณ์มาผมก็บอกไปเพราะฉะนั้นก็ช่วยไปบอกคุณอนุทินอีกทีว่าเขาควรจะต้องรีบจัดประชุมเป็นเจ้าภาพซะเพื่อจะแก้ปัญหา ร่วมกันเป็นภาระ หน้าที่ของประชาคมโลกและประเทศไทยสามารถที่จะเป็นตัวตั้งตัวตีได้ พูดแค่นี้คุณอนุทินไม่เข้าใจคุณอนุทินก็ควรจะลาออกจากตำแหน่งนายกและเลิกเล่นการเมืองได้แล้วครับ
กรณีนี้เนี่ยคิดว่าถ้าเรานะคะทำตามที่ทางท่านกษิตเสนอเนี่ยมันจะสามารถพลิกสถานการณ์นะเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาอะไรได้ด้วยไหมคะ
มันก็คงจะมีผลพลอยได้นะครับ มันก็คงมีเพราะว่าหลาย scam center แล้วก็คาสิโนอะไรต่างๆมันก็อยู่ติดชายแดน ไทยกัมพูชาทางฝากของกัมพูชา เมื่อประชาคมโลกจะร่วมมือกันโดยที่เราจะร่วมกับสหรัฐเกาหลีใต้สหประชาชาติเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่จะขจัด scam center ลึกเข้าไปในกัมพูชาตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเราก็ขจัดได้หมดรวมทั้ง บ่อนคาสิโนนะฮะรวมทั้งกระบวนการค้ามนุษย์ทั้งหลายรวมทั้งกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหมดเนี่ย นะครับเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ แล้วก็เป็นการบีบบังคับให้รัฐบาลของตระกูลฮุน นะฮะหยุดเป็นรัฐบาลเถื่อน อีกซะได้แล้วแล้วควรจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของ ประชาคมโลกและประชาคมอาเซียนด้วย
คือหมายถึงว่าเรื่องเนี้ยมันก็อาจจะสั่นคลอนอำนาจของทางตระกูลฮุนได้ด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ก็แน่นอนนะเมื่อเขาเป็นผู้ปกครองที่ชั่วร้ายต่อชาวกัมพูชามา 40 ปี แล้วเขาก็เป็นผู้นำประเทศที่หาเรื่องหาราวกับประเทศไทยมา 30-40 ปีแล้ว เขาก็ควรที่จะได้รับผลเคราะห์กรรมอะไรต่างๆของเขาเขาไม่มีความชอบธรรมใดๆที่จะอยู่ในตำแหน่งอีกต่อไปเขาได้ทำร้ายชาวกัมพูชามา 40 ปีเขาหาเรื่องหาราวกับประเทศไทยมาก็ร่วม 40 ปีแล้วเขาไปได้ครับ
แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ยอาจจะอยู่แค่ในเวทีอาเซียนหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับเตรียมที่จะไปคุย
ไม่มีฮะไม่มีเพราะว่าเมื่อไม่กี่อาทิตย์มานี้รัฐมนตรีต่างประเทศก็ไป มีถ้อยแถลงที่สมัชชาใหญ่สหประชาชาติ
ค่ะ
แล้วเราก็มีเอกอัครราชทูตอยู่ทั่วโลก
อืม
ใช่ไหมฮะเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรของเราที่เจนีวาก็มีถ้อยแถลงที่ไอ้ถ้อยแถลงนี้ก็ส่งไปจากกระทรวงต่างประเทศเข้าไปอ่าน
อืม
เราก็สามารถจะให้ทูตของเราพูดเหมือนกันได้ทั่วโลกถึงความเลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้น
อืม
ในกัมพูชาด้วยฝีมือของตระกูลฮุน ไอ้นี่มันตระกูลโจรนะให้เป็นตระกูลเถื่อนจะไปเกรงอกเกรงใจอะไรกันเล่า
อืม อย่างล่าสุดเนี่ยทรัมป์บอกว่าจะมาในการประชุมอาเซียนด้วยท่านมองว่ามันจะเป็นตัวแปรอะไรไหมคะ
ครับ ไม่ก็เขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะมาเป็นสักขีพยานในเรื่องข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชา แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ scam center เกี่ยวกับไอ้อะไรคาสิโนด้วยเพราะนี่เป็นเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
ประเด็นปัญหามันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ข้อพิพาทเรื่องเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา มันไปเกี่ยวโยงกับอาชญากรรมข้ามชาติด้วย ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่แล้วเราก็มีเข้าส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่า คนที่ถูกหลอกออกไปนั่นก็มักจะถูก หลอกไปจากประเทศไทย มันลงเครื่องบินที่สุวรรณภูมิอะไรต่างๆแล้วก็หลายๆโอกาสนั้นเราก็ยังอะไรฮะ
อืม
ป้อนไฟฟ้า ชิ้นส่วนอุปกรณ์การก่อสร้างทั้งหมดเครื่อง อาหารมันก็ไปจากเมืองไทยทั้งนั้นน่ะ มันก็เป็นสินค้าของไทยที่ขายออกไปแต่ว่าไปทำนุบำรุง ขบวนการอาชญากรรมที่ออกมาในรูปของ scam center แล้วก็บรรดาคาสิโนอาจจะค้าประเวณีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
อืม
เราก็ต้องมีความรับผิดชอบ
คือถ้าเราไม่จัด
แล้วในการแก้ปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชามันก็ไม่ใช่ข้อพิพาทเรื่องเขตแดน
อืม
มันต้องมาดูเรื่องของการที่จะร่วมกันยุติอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหมด
คือถ้าเราไม่จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยเราก็ภาพลักษณ์เราก็เสียหายเหมือนกันนะคะ
มันไม่ผมไม่เคยห่วงเรื่องภาพ
อา
ลักษณ์อะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ฮะมันเป็นเรื่องมันก็สะท้อนว่ารัฐบาลไม่ทำงานรัฐบาลไม่ทำงานก็ควรจะต้องลาออกไปหรือก็ต้องถูกไล่ออกไปต้องเอาตรงนี้ก่อน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราต้องมารับผิดชอบทั้งประเทศเพราะว่าเรามีรัฐบาล ที่มาจากปวงชนชาวไทยที่มาจากรัฐสภาเขาก็ต้องทำหน้าที่ แล้วมันก็ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ตอบคำถามหรือพูดอะไรออกมาทุกคนก็พูดกันในทำนองเดียวกันว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ย ยังไม่ได้ทำงานอย่างจริงจังดีแต่พูด แล้วก็ให้สัมภาษณ์กันเยอะแยะไปหมดสับสนไปหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแล้วรัฐบาลอนุทินมีท่าทีอย่างไร
อืม
เรากำลังจะบอกกล่าวกับรัฐบาลอนุทินว่านั่งที่โต๊ะทำงานซะ แล้วก็พร้อมเราก็พร้อมจะได้มีความร่วมมือจากสหประชาชาติจากสหรัฐจากรัฐบาลเกาหลีใต้รัฐบาลบราซิล เขาก็รอประเทศไทยเป็นอะไรฮะ ตัวตั้งอยู่
อืม
ก็ไม่เห็นมันจะยากอะไรเลยแค่จัดประชุม ปรึกษาหารือกันแล้วก็วางมาตรการในการที่จะบังคับให้รัฐบาล ตระกูลฮุนนั้น ยุติ อาชญากรรมทุกประเภทเขามีหน้าที่ และเขาก็ต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทั้งหลายซึ่งมันก็มีข่าวออกมาว่า ทั้งตระกูลฮุนนั้นเนี่ยเป็นหุ้นส่วนใหญ่เป็นเจ้าของกิจการอาชญากรรมต่างๆแล้วก็ทะลักเข้ามาในที่ประเทศไทยด้วยใช่ไหมฮะที่เป็นข่าวอยู่
อืม อืม
สหรัฐอเมริกา CIA ก็รู้ทุกคนก็รู้ทั้งหมด แล้วคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีนั่งทำอะไรอยู่ครับรัฐมนตรีกลาโหมนั่งทำอะไรรัฐมนตรีมหาดไทยทำอะไรรัฐมนตรีต่างประเทศทำอะไร สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำอะไรตรวจคนเข้าเมืองทำอะไรคำตอบคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่านายกรัฐมนตรียังไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่และค่อนข้างจะทำงานไม่ค่อยจะเป็นซะด้วยนี่เรากำลังแนะนำ
อืม ค่ะ
วิธีการที่จะบริหารราชการบ้านเมืองฟังพวกเรากันสักนิดหนึ่ง
นอกจากเรื่องของสแกมเมอร์นะที่มีการเคลื่อนไหวในการเรียกร้องกับทางรัฐบาลอนุทินกันแล้วเนี่ยมันยังมีอีกประเด็นหนึ่งท่านคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง MOU43 แล้วก็44นะในฐานะที่ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
คืออย่างนี้ฮะ
ค่ะ
MOU43 เนี่ยโดยรัฐบาลชวนหลีกภัย
อืม
และมีรัฐมนตรีชื่อดร.สุรินทร์พิศสุวรรณซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ MOU ปี44ก็มีนายกรัฐมนตรีชื่อ ทักษิณชินวัตร มีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อดร.สุรเกียรติเสถียรไทย เราต้องกลับไปถาม คุณชวนและคุณทักษิณซะก่อนว่าทำไมถึงไปทำ MOU ด้วยเหตุผลอันใด และวันนี้คิดยังไงเกี่ยวกับ MOU ทั้งสองฉบับ เขาต้องให้คำตอบมาซะก่อน นะครับนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งอันที่สอง
อืม
MOU ทั้งสองฉบับเนี่ยเป็นการดำเนินการโดยฝ่ายบริหาร รัฐสภาตอนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้อง ประชาชนไม่ได้รับทราบประชาชนไม่ได้รับโอกาสให้ลงประชามติ คราวนี้มาถึงรัฐบาลอนุทินรัฐบาลอนุทินก็ต้องมาบอกกับประชาชนที่ว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบ MOU ทั้งสองฉบับแล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไม ถ้าอยากจะเก็บไว้ก็บอกว่าอธิบายมา1 2 3 4 5ไม่อยากจะเก็บไว้ก็บอกว่า6 7 8 9 10ต้องออกมาบอกซะก่อนสิฮะไม่ใช่อยู่ดีๆจะโยนภาระมาให้ประชาชนโดยการลงประชามติ ถือว่าเป็นการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่รับผิดชอบ ต้องมีจุดยืนต้องมีท่าทีก่อนสิว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็คุณศรีหศักดิ์ วงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศคิดอ่านอย่างไรกับ MOU ปี 43 ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ MOU44 ของพรรคไทยรักไทยณขณะนั้นซึ่งบัดนี้เป็นพรรคเพื่อไทยผมว่าต้องตั้งต้นตรงนี้ซะก่อน แล้วก็ต้องมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่มี MOU มาตั้งแต่ปี 44 43 และ 44 นั้นมีความคืบหน้าในการเจรจาทั้งบนบกและ บนผิวน้ำในทะเลในอ่าวไทยหรือไม่อันนี้เป็นภาระหน้าที่ของคุณอนุทินชาญวีรกุลและก็ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศและก็ท่านรัฐมนตรีกลาโหม คุณต้องกลับไปถามก่อน ว่ารัฐบาลว่าอย่างไงไม่ใช่อยู่ดีๆจะโยนมาให้ประชาชนลงประชามติในเมื่อประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ต้น
อืม
นะฮะไอ้สองฉบับนี้มันคลอดโดยนายกรัฐมนตรีชื่อชวนหลีกภัย และนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณชินวัตร มีรัฐมนตรีชื่อสุรินทร์พิศสุวรรณเสียชีวิตไปแล้วมีรัฐมนตรีต่างประเทศที่กำลังมีชีวิตอยู่ชื่อดร.สุรเกียรติเสถียรไทย คุณต้องไปถามบุคคลเหล่านี้ว่าเขาว่ายังไงแล้วคุณก็ต้องไปถามกับคุณอนุทินว่ายังไง
อืม
นะผมมีคำตอบแต่ผมเก็บไว้ก่อน เพราะว่าผมต้องการจะฟังคุณอนุทินผมต้องการฟังคุณชวนผมต้องการฟังคุณ ทักษิณและก็ดร.สุรเกียรติเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบเพราะเขาเป็นคนที่จัดทำ
อืม
MOU
ไม่แง้มคำตอบซะหน่อยเหรอคะท่านในฐานะเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เคยใช้ MOU43 และ44
ไม่ผมจะพูดว่าผมไม่เคยใช้ไหมฮะมันเป็นเรื่องของความต่อเนื่องครับเพราะว่าตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่มันจะมีการเจรจาในกรอบของ
อ่า ต่อเนื่องค่ะ
MOU43 อยู่ นะฮะมีเราได้แต่งตั้งคณะเจรจาก็มีความคืบหน้า ใช่ไหมครับมันก็ต้องไปทบทวนว่าจนถึงรัฐบาลอภิสิทธิ์ถึงยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ถึงเศรษฐาถึงแพทองธารมันมีความคืบหน้าหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นหน้าที่ของคุณอนุทิน ร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศและอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายข้อมูลข้อเท็จจริงมันอยู่ที่นั่น ผมตอบไม่ได้หมดเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ผมมีแต่ความจำและผมไม่ทราบเรื่องล่าสุดเพราะผมไม่ได้อยู่ในรัฐบาล
อืม
ทำไมคุณต้องไปถามที่ถูกคนในซะก่อนให้เขาตอบซะก่อนเพราะนั่นเป็นภาระหน้าที่ แล้วเขาจะตอบกับเราในสภาก็ได้ก็ไปทำถ้อยแถลงสิครับในรัฐสภา
อืม
ก็เขาก็มีเสียงข้างมากอยู่ในสภาก็ไปชี้แจงสิ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายท่านขามองเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันจะพัฒนาการไปถึงจุดไหนและมันมีจุดจบที่เราพอมองเห็นหรือยังคะ
มันก็มีจุดเดียวแต่ผมต้องถามกลับไปจุดว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาคือใครครับ
อืม
ชื่ออะไร
หมายถึงคุณเซนหรือเปล่าคะ
พระท่านเจนที่ฮะแล้วคุณเซนเขาเป็นเพื่อนรักกับใครก่อนหน้านั้น เพื่อนรักของเขาที่ประเทศไทยชื่ออะไร
หมายถึงคุณทักษิณหรือเปล่าคะ
เอาก็แน่นอนสิฮะอันนี้เป็นสิ่งที่รู้กัน แล้วพอเขาบาดหมางกันโดยเรื่องอะไรลึกซึ้งเราไม่รู้ คุณเซนก็หาเรื่องกับคุณแพทองธารใช่ไหม จนคุณแพทองธารต้องถูกถอดถอนการเป็นนายกรัฐมนตรี มีผลกระทบต่อการเมืองไทยอย่างใหญ่หลวง แล้วก็ต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนที่เป็นปวงชนชาวไทยเนี่ย โดยเฉพาะฝ่ายสื่อ คุณต้องตั้งหลักซะก่อนว่าไอ้ตัวปัญหาไอ้ตัวศัตรูของไทยเนี่ยไม่ใช่ชาวกัมพูชา แต่ผู้เฒ่าของกัมพูชาชื่อสมเด็จฮุนเซน และลูกชายชื่อสมเด็จฮุนมาเนตเพราะฉะนั้นในการที่จะแก้ปัญหาก็ต้องชนกับสองพ่อลูกตัวร้ายนี่เท่านั้น คราวนี้ก็ต้องมาถามแล้วคุณอนุทินรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศพร้อมที่จะชนหรือไม่ อย่าไปโยนเรื่องอันนี้ให้แม่ทัพภาคหนึ่งภาคสองแม่ทัพบกให้ผู้ว่าราชการนี่มันผมคิดว่าไม่เข้าท่า บริหารราชการไม่เป็นและไม่มีความสามารถมันเป็นหน้าที่ของคุณอนุทิน
อืม
และคณะรัฐบาลต้องชนกับรัฐบาลฮุนมาเน็ตที่มีคุณสมเด็จฮุนเซนคุณพ่อเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง
หมายถึงท่านเห็นว่าควร
ไม่ต้องไปวนที่ไหนแล้วครับอะไรนะ
หมายถึงท่านเห็นว่าควรมีท่าทีที่เข้มแข็งและก็แข็งกร้าวมากกว่านี้
อ๋อแน่นอนสิฮะ ต้องมีที่นะเป็นผมเป็นคุณอนุทินผมก็จะบอกคุณเซนว่ามึงเลิกไม่เลิกผมขอใช้การพูดยากหน่อยให้รับ ยากหน่อยถ้ามึงไม่เลิกกูจะถล่มมึงก็แค่นี้เอง เพราะว่าคุณเซนเขาไม่รู้ภาษาการทูต
ค่ะ
เขาไม่รู้จักภาษาดอกไม้
อืม
ตลอดชีวิตเขารู้แต่ภาษา การรบ แพ้ชนะ เขาพูดภาษามนุษย์ไม่ค่อยรู้เรื่อง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีพฤติกรรมของอารมณ์เป็นตัวตั้ง
อืม
มากกว่าที่จะมีมโน
อืม
ใช่ไหมฮะเมื่อเขาเป็นอารมณ์เขาก็มีความ
ค่ะ
เป็นแอนิมอลมากกว่าคนอื่นมากกว่าคนอื่น
อืม
แต่จะลดเป็นความเป็นแอนิมอลอารมณ์ได้มันก็ต้องมี มโนจิตขึ้นมาเพื่อจะควบคุมใช้เหตุและผล แล้วถ้าเกิดเราพูดกันเหตุกับผล กับฮุนเซนก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเราก็ต้องใช้ภาษาสัตว์อะคือ หมัดต่อหมัดนะ
อืม ค่ะ ค่ะได้
ถูกไม่ถูกใช่ไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะท่านค่ะครบถ้วนทุกประเด็นค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ